สวัสดีครับกลับมาพบกันนะครับกับเรียนออนไลน์บาย Kru_ต่ายนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเฉลยนะครับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ นะครับของคณิตศาสตร์ชั้น ประถมศึกษาปีที่ห้าเล่มที่หนึ่ง นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะครับจงแสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับไปดูกันทีละข้อเลย นะครับข้อที่หนึ่ง สองเศษสี่ส่วนเก้ากับสองเศษห้าส่วนสิบสองนะครับวิธีทำเราจะได้ว่าเนื่องจากจำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้าสอง กับสองมันมีค่าเท่ากันนะครับจึงเปรียบเทียบสี่ส่วนเก้ากับห้าส่วนสิบสองที่อยู่ด้านหลังซึ่งเราพบว่าเก้ากับสิบสองตัวส่วน มีจำนวนไม่เท่ากันนะครับดังนั้นจึงต้องทำให้เท่ากันโดยการทำยังไงครับเด็กๆก็ต้องหาจำนวนมาคูณนะครับตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างให้ มีค่าเท่ากันนะครับ เราจึงได้ว่านำสี่มาคูณเก้าจะเป็นสามสิบหกนำสามมาคูณสิบสองจะเป็นสามสิบหก ดังนั้นจากสี่ส่วนเก้านะครับก็นำสี่มาคูณสี่คูณข้างล่างก็คูณข้างบนด้วยนะครับสี่ สี่ สิบหก เก้า สี่ สามสิบหก และ นำสามมาคูณสิบสองเพื่อให้เป็นสามสิบหก สามคูณข้างล่างสามก็ต้องคูณข้างบนด้วยนะครับห้า สาม สิบห้า สิบสอง สามเป็นสามสิบหก นะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ซึ่งเราพบว่าสิบหกส่วนสามสิบหกมีค่ามากกว่าสิบห้าส่วนสามสิบหกแสดงว่าสี่ส่วนเก้าก็มากกว่าห้าส่วนสิบสองนะครับดังนั้นสองเศษสี่ส่วนเก้ามากกว่าสองเศษห้าส่วนสิบสองนะครับเป็นคำตอบ ข้อที่สอง สามเศษห้าส่วนสิบแปดกับสามเศษสามส่วนสี่ นะครับวิธีทำก็เช่นเดียวกับข้อเมื่อสักครู่ก็คือจำนวนเต็มเป็นสามกับสามมันเท่ากันจึงเปรียบเทียบ เศษห้าส่วนสิบแปดกับเศษสามส่วนสี่นะครับทำให้ตัวอ่ะพิจารณาโดยการเปรียบเทียบกับหนึ่งส่วนสองนะครับพบว่า ห้าส่วนสิบแปดน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองเพราะอะไรครับ จำได้ไหมเพราะว่าตัวเศษมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ครึ่งของสิบแปดคือเก้า ห้าน้อยกว่าเก้านะครับดังนั้นมันก็เลยมีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองและ สามส่วนสี่มากกว่าหนึ่งส่วนสองทำไมจึงมากกว่าหนึ่งส่วนสองเพราะ ครึ่งหนึ่งของสี่คือสองนะครับแต่ว่าเศษมันมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนมันก็เลยมากกว่าหนึ่งส่วนสองนะครับนี่คืออาศัยหนึ่งส่วนสองมาเป็นตัวเปรียบเทียบโดยไม่จำเป็นต้องคูณให้ตัวส่วนมันเท่ากันเพราะว่าหาตัวที่มาคูณสี่แล้วเป็นสิบแปด มันก็จะ มันก็ไม่มีนะครับหรือหาตัวอื่นก็จะเป็นจำนวนที่เยอะเกินไปก็เลยอาศัยหนึ่งส่วนสองเป็นตัวเปรียบเทียบก็ได้แสดงว่าห้าส่วนสิบแปดน้อยกว่าสามส่วนสี่เพราะห้าส่วนสิบแปดน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองขณะที่สามส่วนสี่มากกว่าหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับดังนั้นสามเศษห้าส่วนสิบแปดก็เลยน้อยกว่าสามเศษสามส่วนสี่นะครับเป็นคำตอบ ข้อสาม ยี่สิบสี่ส่วนสิบกับสองเศษสองส่วนสามนะครับวิธีทำก็คือต้องเขียนเศษเกินนะครับให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกันง่ายขึ้น นะครับจะได้อยู่ในรูปแบบเดียวกันนะครับ ดังนั้นยี่สิบสี่ส่วนสิบนะครับนำสองมาหารทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับจะได้ว่า สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ สอง ห้าเป็นสิบมันก็เลยมีค่าเท่ากับสิบสองส่วนห้าทำให้เป็นจำนวนคละได้สองเศษสองส่วนห้า นะครับและนำมาเปรียบเทียบ นะครับโดยเอาสองเศษสองส่วนห้าคือยี่สิบสี่ส่วนสิบเนี่ย มาเปรียบเทียบกับสองเศษสองส่วนสามนะครับเราก็พบว่าจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้าคือสองกับสองมันเท่ากัน เราจึงมาเปรียบเทียบเศษสองส่วนห้ากับเศษสองส่วนสาม จำนวนไหนน้อยกว่ากันจำนวนไหนมากกว่ากันครับถ้าพิจารณาแล้วอันนี้มีห้าส่วนมีสองส่วนจากห้าส่วนกับมีสองส่วนจากสามส่วน นะครับ พบว่าสองส่วนห้าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองและสองส่วนสามมากกว่าหนึ่งส่วนสองนะครับถ้าไม่เปรียบเทียบกับหนึ่งส่วนสองเราก็จะเห็นชัดเจนอันนี้ มีทั้งหมดห้าส่วนแต่ว่ามีอยู่แค่สองส่วนจากห้าส่วนอันนี้มีอยู่สองส่วนจากสามส่วนอันนี้เกือบจะเต็มเพราะนั้นถ้าพิจารณาตรงนี้ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่คล่องแล้วก็จะพบว่าสองส่วนห้าน้อยกว่าสองส่วนสามนะครับดังนั้น สองเศษสองส่วนห้าน้อยกว่าสองเศษสองส่วนสามหรือยี่สิบสี่ส่วนสิบน้อยกว่า สองเศษสองส่วนสามนะครับเป็นคำตอบ ข้อที่สี่นะครับหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบแปดกับยี่สิบห้าส่วนสิบสี่เป็นจำนวนคละกับเศษเกินก็ต้องมาเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะครับก็คือยี่สิบห้าส่วนสิบสี่นะครับวิธีการทำนะครับเคยพูดไปแล้วนะครับย้ำเพิ่มเติม ยี่สิบห้าส่วนสิบสี่ก็คือสิบสี่ส่วนสิบสี่บวกกับสิบเอ็ดส่วนสิบสี่นะครับสิบสี่ส่วนสิบสี่ก็คือหนึ่ง บวกกับสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ก็คือเป็นหนึ่งเศษสิบสี่ส่วนสิบเอ็ดนะครับแล้ว ก็นำจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันคือหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบแปดกับหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วน สิบสี่เราพบว่าจำนวนที่อยู่ข้างหน้าคือหนึ่งเท่ากัน นะครับดังนั้นจึงเปรียบเทียบ เก้า ส่วนสิบแปดกับสิบเอ็ดส่วนสิบสี่นะครับพบว่าเก้าส่วนสิบแปดเท่ากับหนึ่งส่วนสองเพราะเก้านะครับเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนพอดีเก้า สอง สิบแปดนะครับและก็สิบเอ็ดส่วนสิบสี่มากกว่าหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งหนึ่งของสิบสี่คือเจ็ดแต่สิบเอ็ดมันเกินดังนั้น แสดงว่าสิบเอ็ดส่วนสิบสี่มันมากกว่าเก้าส่วนแปดนะครับดังนั้นหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบแปดน้อยกว่าหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่หรือหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบแปดน้อยกว่ายี่สิบห้าส่วนสิบสี่นั่นเองนะครับเป็นคำตอบ นะครับนั่นคือเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ นะครับคณิตศาสตร์ป ห้า นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงมีเฉพาะเฉลยแบบฝึกหัดอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ได้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกด ไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อมี คลิปใหม่นะครับ มาอัปเดตจะได้ไม่พลาด นะครับ การ รับชมนะครับในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ